โอ้ยวินวินวินเวียนโอ้
อายายมากิน
ย
ขนมกินนม
อืมข่อยวินบ
ผลไม้ก็มีเด้บ่อยากกินข้าวข้อย่ก็ซื้อผลไม้มาให้
บ่อยาก บ่ข่อยบ่อยาก
เจ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
ข่อยวินข่อยเวียนเป็นตาบ่แยบ่ยังนำเจ้าแท้เฒ่าเอ้ย
หวีมันคือวาจั่งซั้น
อืมนี่
ลูกก็ใหญ่แล้วเด้ล่ะ
อืม
เจ้าบ่ต้องคิดหยังหลายดอกเด้อเฒ่าคันเจ้าเป็นอิหยังไปก็ได้
อืม
ลูกก็ใหญ่เรือนก็เฮ็ดแล้วแล้ว รถงวดรถก็แล้วแล้วล่ะบ่เป็นหยังดอกเนาะ แต่ว่าเงินประกันก็หลายเด้ สิไปซื้อหยังวะคันสิซื้อรถก็รถก็มีแล้ว คันสิซื้องัวมาเลี้ยงมันคือขี้คร้านแท้เฮ็ดจั่งใดวะ สิไปซื้อหยังน้อนี่เนาะ ประกันก็ เอ้า เอาคือลุกบ่ง่วงแล้ว
เว้าอยู่นี่ข่อยขนาดข่อยบ่ทันได้เป็นหยังมาเว้าเรื่องประกันไว้แท้หือ
ฮะ
คือสิอยากให้กูเป็นหยังแท้
มันบ่แม่นอยากให้เป็นหยัง
ฮะ
โอ๊ย
ป๊าด เมียโคโมอยู่เว้าเรื่องประกันพะนะ
มา
คือสิอยากได้คักคือสิอยากได้เนี่ยแต่ประกันเนี่ยหือ
พู้นล่ะ
ฮะ
ฮะ
คืออยากได้คักแท้
บ่แม่นบ่แม่นอยากได้เดะเฒ่า <laughs> โอ้ยเจ้าจะว่าจั่งซั้นข้อยบ่ได้อยากได้ประกันเงินประกันเจ้าเด้
เอาขนมมา เอานมมา
เอาเอากิน
ปาดโถ
เออ มันคือเซาไวแท้
อยากได้เงินประกันไว้ขับกันว่าเถอะหือ เห็นบ่บัดที่เนี่ย
หือ เซาเลยติ
แข็งแรงปึงปังเลยวะ
เซาวินแล้วติ
เออ
อ้อ เซาไวแท้วะ
มันอยากได้เงินประกันกูวะนี่แม่ปาดโถ เฮ้ย
ข้างบ้านก็เป็นโสดอยู่เด้เนาะ โสดซ้ำนะข้างบ้าน